โอเคครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิด port cent นะครับของ MT5 นะครับผ่านโบรกเกอร์ของ exness นะครับว่าทำยังไงนะครับเริ่มแรกก็ไปที่แอปของ exness ก่อนเลยนะครับแล้วก็ล็อกอินตามปกติก่อนเลยนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการเปิด port cent เนี่ยครับผมบัญชี cent เนี่ย กับทาง exness นะครับสามารถเปิดได้เฉพาะบัญชีจริงนะครับบัญชีทดลองไม่สามารถเปิด port cent เพื่อมาทดลองเทรดได้นะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเปิด port cent ต้องใช้บัญชีจริงเท่านั้นนะครับโอเค พอเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับในการเปิดพอร์ตเราก็ต้องเลือกไปที่แบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กดบัญชีจริงแบบนี้กดบวกเลยนะครับผม แล้วก็เลือกบัญชี จริงแบบนี้นะครับ แล้วเราเลื่อนไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง แบบนี้จะเจอคำว่า standard cent นะครับเดี๋ยวเราลองพักตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองไปดูที่ แบบบัญชีทดลองก่อนนะครับว่าไม่มีบัญชี cent นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แบบนี้ใช่ไหมครับเลือกบัญชีทดลอง กดบวกแบบนี้บัญชีทดลองแบบนี้นะครับ standard มันจะมีแค่4รายการนะปั๊บ Pro เลย low spread แล้วก็ zero เลยนะครับจะไม่มี standard cent ให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบัญชีจริงเนี่ยในการเปิด port cent สามารถทำได้นะครับผม กดบวกแบบนี้เลือกบัญชีจริงแบบนี้นะครับ จะมีอยู่5รายการ standard แล้วก็ standard cent Pro low spread แล้วก็ zero นะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาทำการเปิดบัญชี cent ให้ดูนะครับว่าทำยังไงเพื่อเป็นแนวทางในการเทรดโดยใช้เงินที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผม1ต่อ100อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มเปิดบัญชี standard cent ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคเมื่อเรามาหน้านี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ทำการ เลือกหัวข้อให้ถูกนะครับว่าเป็น standard cent นะครับ เปิดผ่านแพลตฟอร์มไหน mt5 นะครับหรือจะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับว่าเป็น mt4 หรือ mt5 นะครับผมแนะนำเป็น mt5 จะมีฟีเจอร์ที่สะดวกกว่าหลายอันนะครับผม พอเลือกได้เสร็จปุ๊บเราก็กดดำเนินการต่อแบบนี้ ระบบก็จะให้เราระบุจำนวนสกุลเงินนะครับว่าเราจะใช้สกุลเงินอะไรนะครับ ในตัวอย่างนี้ขอเป็น USD นะครับเขาจะเขียนว่านี่ USC อย่างนี้นะครับก็คือ United Standard Cent นะครับแบบนี้เลยนะครับเลือกอันนี้แบบนี้ Leverage ก็ตั้งไปก่อนได้ครับเราสามารถปรับทีหลังได้นะครับถ้าเป็นของ exness นะครับแล้วก็ใส่ชื่อบัญชีเลยนะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เอาเป็น CEN อย่างนี้เส้น port cent แล้วกันนะครับเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับ พอได้ปุ๊บเราก็กดดำเนินการต่อครับผมแบบนี้แล้วก็ตั้งรหัสซื้อขายนะครับผม ตั้งไปเลยนะครับ ก็ตามเงื่อนไขเขานะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวอักษรแล้วก็มีอักขระด้วยนะครับ แบบนี้ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดดำเนินการต่อได้หรือว่าตกลงนะครับแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะมีบัญชี Standard Cent แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เนาะเพราะว่ายังไม่มีเงิน ที่ใช้ในการเทรดนะครับเพราะเป็นบัญชีจริงเนาะเราก็จะขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการฝากนะครับผมเราก็เลือกที่ ฝากเลยนะครับแบบนี้ ก็วิธีการชำระเงินนะครับแบบนี้ ส่วนมากก็จะทำการฝากแบบใช้แบบ เป็นไทย QR Payment นะครับผมก็คือ QR Code แล้วก็ไปสแกนจ่ายจากแอปธนาคารเพื่อฝากเงินนะครับผมก็เลยแบบนี้ไปแบบนี้ ก็ดูก่อนว่าเราจะฝากเข้าบัญชีไหนนะครับสกุลเขาจะเป็น USC แบบนี้นะครับ เมื่อเราฝากไป 1,000 บาทอย่างนี้ แบบนี้นะครับ จะมีมูลค่าเท่ากับ 2,729.7 USC นะครับผม เดี๋ยวเราลองฝากพร้อมกันเลยนะครับสมมติผมฝากไว้ 1,000 บาทนะครับ ดำเนินการต่อ แบบนี้อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม กดยืนยัน เราก็จะได้ QR code มานะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะแคปหน้าจอก็ได้หรือว่ากดดาวน์โหลดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่แอปธนาคารได้เลยนะครับ บันทึกไปแบบนี้นะครับ ปิดโอเคจากนั้นก็ออกจากแอปนี้แล้วก็ไปที่แอปธนาคารนะครับผม แบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็ ทำการ สแกนได้เลยนะครับผมแบบนี้ ก็ฝากเงินทั่วไปนะครับผม ก็ทำการโอนปกตินะครับผม ปุ๊บ โอเคครับผมเมื่อเราชำระเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปที่แอป exness เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคเงินเข้ามาแล้วนะครับ port cent 2,729 USC นะครับโอเคพอเราได้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเอาไปกรอกที่ แอปที่ใช้ในการเทรดก็คือ mt5 เนาะพอเราเปิดบัญชีจริงเป็นของ mt5 นะครับแพลตฟอร์มที่ใช้ในการเทรดเนาะ ไปที่หน้ารายละเอียดนะครับ เลือกตั้งค่าครับแล้วก็ คัดลอกเลขบัญชีของเรานะครับบัญชีพอร์ตเรานะครับแล้วก็ดูเซิร์ฟเวอร์ให้ดีนะครับว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนเนาะ จากนั้นก็ไปที่ mt5 ได้เลยครับปุ๊บ เราก็จะไปเพิ่มบัญชีที่ใช้ในการเทรดนะครับก็กดบวกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค้นหาโบรกเกอร์เรานะครับ แบบนี้กดค้นหา ปุ๊บพอขึ้นมาใช่ไหมครับถ้าเป็นของเนี่ยก็ต้องใช้อัน นี้แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับเป็นบัญชีเรียว20นี่แบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้เรา copy เลขมาแล้วนะครับแล้วก็กดวางปกติ จากนั้นก็กรอกรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็บันทึกรหัสผ่านด้วยก็ได้ครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ก็กด ลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เลย มาแล้วนะครับผม port cent ปุ๊บเราก็เข้าไป ปุ๊บ ไปที่หน้ากราฟกัน แล้วก็เปลี่ยนคู่เงินที่หนึ่งนะฮะ XAUU นี่มันจะมีคำว่า C ต่อท้ายนะครับ ถ้าเป็น port cent นะครับ เดี๋ยวผมลบคู่อื่นที่ไม่ได้ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอโทษทีครับ ลบผิด เดี๋ยวเพิ่มใหม่ แบบนี้ ระบบเขาจะไม่ให้เราลบใน คู่สินทรัพย์นั้นเปิดกราฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกราฟคู่ทองไปก่อนแบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็กลับไปลบก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ ถ้าเกิดใครเทรดหลายคู่ก็เพิ่มได้นะครับ นี่ผมก็จะเอาออกก่อนเพื่อความไม่สับสนนะครับ โอเคเหลือคู่เดียวละ คู่ทอง กดคู่ทองกุ๊บกดค้างไปที่หน้ากราฟแบบนี้ นี่ออเดอร์เรามาแล้วนะครับผมเป็นพอร์ตเทรดจริงที่สามารถใช้งานได้นะครับ สมมุติตรงนี้ผมต้องการจะกดออเดอร์ก็กดได้เลยนะครับ นี่ในหน้าซื้อขายมีเงินแล้วนะครับ กด buy สมมติ 0.01 แบบนี้กด buy เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเงินก็วิ่งปกตินะครับ จะเป็นสัดส่วนที่แตกมาจากเงินดอลลาร์อีกทีนึงนะครับ ตัวเลขก็วิ่งเหมือนกับว่าเราคำนวณผ่านพอร์ต USD นั่นแหละครับ แต่แค่เงินจริงที่ใช้ก็จะเป็นสัดส่วนลบสัดส่วนที่น้อยกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเปิด port cent นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่เราใช้เงินจำนวนไม่เยอะในการเทรดนะครับ สรุปง่ายก็คือในการเปิด port cent นะครับของ Exness นะครับใน MT5 เนี่ย ต้องเป็นบัญชีจริงเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเปิด port cent เพื่อใช้ในการเทรดได้นะครับ และข้อดีของ port cent ก็คือใช้เงินจำนวนไม่เยอะนะครับผม แต่ก็สามารถเทรดได้นะครับ ตรงนี้ผมใช้เงิน 1,000 บาท จะมีค่าใน port cent ประมาณ 2,729 บาท ประมาณนี้เราก็ฝึกเทรด ตามระบบเทรดที่เรามีได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับผม ขอบคุณนะครับ